ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง นางภัทราวดีทองเหลา ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน เลขที่ตำแหน่ง 2034 สำนักงานกศน.ได้กำหนดบทบาทภารกิจครูอาสาสมัคร กศน.ดังนี้ 1. จัดการเรียนการสอนให้กับผู้ไม่รู้หนังสือไม่น้อยกว่าภาคเรียนละ 35 คน ในกรณีผู้ไม่รู้หนังสือในพื้นที่รับผิดชอบมีไม่ถึงเกณฑ์ให้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนและการเรียนรู้ให้กับนักศึกษา ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 60 คน 2. ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาอาชีพ เพื่อการมีงานทำอย่างยั่งยืน จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน 3. ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานของกศน.อำเภอ 4. ผู้ตรวจการดำเนินงานกศน.ตำบลหรือแขวง 5. งานอื่นๆที่รับมอบหมาย มีหน้าที่รับผิดชอบโซนชานเมืองจำนวน 5 ตำบล ได้แก่ 1. กศน.ตำบลอีสาน 2. กศน.ตำบลชุมเห็ด 3. กศน.ตำบลบ้านบัว 4. กศน.ตำบลกระสัง 5. กศน.ตำบลหนองตาด จำนวนผู้ไม่รู้หนังสือ ลืมหนังสือ หรือจัดกิจกรรมการเรียนการสอนขั้นพื้นฐาน 2/2563 การศึกษาพื้นฐานนอกระบบ นางภัทราวดีทองเหลา มีนักศึกษา 2/2563 ระดับประถม 9 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 1 คน ผู้ไม่รู้หนังสือ ผู้ลืมหนังสือ 35 คน รวมทั้งสิ้น 45 คน ร้อยละการเข้าสอบภาคเรียนที่ 1/2563 ระดับประถม 5 คน เข้าสอบ 5 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 2 คน เข้าสอบ 1 คน คิดเป็นร้อยละ 50 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 2 คน ขาดสอบ 2 คน รวมทั้งสิ้น 9 คน เข้าสอบ 6 คน ขาดสอบ 3 คน คิดเป็นร้อยละ 66.67 กิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือ สอนผู้ไม่รู้หนังสือ ผู้ลืมหนังสือจำนวน 35 คน โดยดำเนินการสอนณ กศน.ตำบลหนองตาด โรงเรียนผู้สูงอายุ เทศบาลตำบลหนองตาด ซึ่งจัดการเรียนการสอนทุกวันศุกร์ประจำสัปดาห์ที่ 2 ของทุกเดือน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ภาคเรียนที่ 2/2563 1. โครงการสถานศึกษาสีขาว 2. โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย 3. โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการแนวการพัฒนาองค์กรนักศึกษา 4. โครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้ก่อนสอบ NNET 5. โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ Google Classroom 6. โครงการเสริมสร้างทักษะการทำโครงงานเพื่อการศึกษา การจัดการศึกษาต่อเนื่อง 1. ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 2. การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต 3. การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน 4. กระบวนการเศรษฐกิจพอเพียง 5. การศึกษาตามอัธยาศัย โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนดำเนินการจัดกิจกรรมที่กศน.ตำบลโซนชานเมือง ประกอบด้วย 1. รูปแบบชั้นเรียนระยะสั้น หลักสูตร 40 ชั่วโมง จำนวน 5 กลุ่ม 2. รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตร 3 ชั่วโมง จำนวน 24 กลุ่ม การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการจัดการขยะเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชน ดำเนินการจัดณกศน.ตำบลอิสาน อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการพัฒนาทักษะชีวิตเพื่อการดูแลสุขภาพเบื้องต้น ดำเนินการจัดณวัดบ้านบัว อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน และโครงการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินการจัดณบ้านโนนสวรรค์ หมู่ 9 ตำบลหนองตาด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ กิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ชุมชน 1. การจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาพื้นฐาน ผ่านรายการ ETV 2. การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ 3. การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต 4. การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน 5. การจัดกระบวนการเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง 6. การศึกษาตามอัธยาศัย ภาคีเครือข่ายที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมของกศน.อำเภอเมืองบุรีรัมย์ได้แก่ 1. ปกครองอำเภอเมืองบุรีรัมย์ 2. พัฒนาชุมชน 3. องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 4. โรงเรียนเทศบาล 1 5. วิทยาลัยสารพัดช่าง 6. เรือนจำจังหวัดบุรีรัมย์ 7. สถานพินิจ 8. มณฑลทหารบกที่ 26 9. ค่ายร23,004 งานที่ได้รับมอบหมายโครงการพิเศษหรือกิจกรรมตามคำสั่ง งานการศึกษาพื้นฐาน งานการศึกษาต่อเนื่อง งานการศึกษาตามอัธยาศัย งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย งานพัสดุ ซึ่งได้รับผิดชอบการเบิกจ่ายค่าวัสดุวิชาชีพ และคุมบัญชีวัสดุต่างๆ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง